ตั้งตัวก่อนไหม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บีมแน่นอนคนเดิมกับเราปวช3วันนี้จะมาทำ reaction คลิปปวช2นะ11 นาทีกูนั่งดูเลยอ่ะ
มาภาพเบอร์วะ
ก็
ไม่เว้ย
อะไรอ่ะ
1 วันต่อมา
อ๋อคลิปนี้
ไอ้ขี้โดนแก้จัดเลย
มันสื่อถึงอะไรวะ
มึงงงใช่ไหมกูงงนี่อ่ะ
ตะเกียกูอธิบายให้ฟังเล่นเกมหัวร้อนปัดแก้วตกวันต่อมา
แค่นั้น
แค่นั้น
ไม่คอนเซ็ปต์สิ่งที่อะไร
รู้ว่าเดินเรื่องมาโมโห
เดี๋ยวใครอ่ะ
หนุ่มอินเดียไง เออ
สุ่ม
เอาไมค์กูไปใช้เนี่ยมึงรู้ปะ
โชคดี
เอาไมค์กูไปใช้เนี่ย
ไม่ต้องไปสุ่มหรอกเสียเวลาเติมซื้อเลยดีกว่า
เปิดแชทเลยนะ
มึงเติมไป
อะไรเนี่ย
เราจะคอยจับ
ก็เติมเยอะพอตัว
เออเราคอยจะผิด
reaction อะไร
เออตัวใหม่ก็เก่งด้วยอะดิจะลองเติมดูไหมปะ
ผีไม่เป็นหนังขโมยตังค์พ่อพ่อตายจบ
จะกลับวะ
เออหนังดราม่า
อยู่ไหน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  อ๋อ เจอละ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
บัตรไงบัตรเติมเกมไง
พ่อมันใช้บัตรเติมเกมด้วยเหรอ
พ่อมันใช้กับบัตรวีการ์ดไงน้อง
ไอ้เชี่ยแล้วมันกดมาลอกกันอยู่ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยของจริง
เฮ้ยเติมจริง
เฮ้ยเติมเฮ้ยมันเติมจริงเลยมันเติมจริงเลยในนั้น
มันจะเติมอยู่แล้วเปล่าวะ
อยากเติมอยู่แล้วเปล่า
เอ้ยมึงดูครับหน้าเบอร์หลังชัดเป็นเทคนิคที่อาจารย์มาร์สสอนมากับมือเลยนะฮะเนี่ยเติมจนหมดครับ
นี่ไม่น่าเล่นเกมกาชา
นี่ครับเติมเกมเติมเกม ครับเติมจนหมดเอาบัตรเครดิตมาแต่เสือกเติมออนไลน์พ่อไอ้เหี้ยชิบหาย มึงทำท่าเอาบัตรมารูดคอมก็ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีเสียงด้วยเอาไป50 บาท
20ไม่ใช่เหรอ
ทำไม วันนี้พ่อทำไมจัง
โอ้ยมันเบอร์เอ้ยมันมึงเงี้ย
มันกระตุกอย่างวะ
เออ
ช่วงนี้พ่อขายของไม่ค่อยได้เลย ว่างๆลูกใช่ไหม ขายของให้พ่อหน่อยได้ไหม ช่วงนี้พ่ออาจจะต้องใช้เงินเก็บลูกสักระยะหนึ่งนะงั้น พ่อขอยืมบัตรATM ลูกหน่อยได้ไหม
อันนี้นี่ครับ
เฮ้ย เอาสรุปมันคือบัตร ATM ลูกที่ลูกเก็บตังค์แล้วลูกเติมเต็มมันจะแย่ตรงไหนวะ
นี่คืออะไร ลูกเอาไปทำอะไรหมด
เรื่องของกู
เงินกู
ไอ้เหี้ยเงินกูไอ้สัตว์
ไปเติมเกมนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหรอ นี่มันนิดหน่อยตรงไหน
ไอ้เหี้ยจำคัดได้โง่มากๆ
ทำไมแกถึงไม่คิดว่าไงวะ รู้ไหมลำบากขนาดไหนกว่าทางเงินมาขนาดนี้ได้
ดูมันจำคัดได้เหี้ยมาก เหี้ยจนรับไม่ได้
ไม่ตรงแล้วนะ
เออ เนี่ยมันจำไปมันเหลือช่องว่างระหว่างคลิป เออแล้วมันก็ปล่อยทิ้งดำไว้ไอ้เหี้ย
มันลืมชนแล้วเหรอพี่
ใช่ไง
ไม่
มันไม่ได้คลิกช่องว่างแล้ว backspace ไงมันลากออกมาชนแล้วแม่งลากไม่ชน
ไม่เบื่อว่ะนี่พ่อมึงด่าอย่างงี้เหรอพ่อมึงด่าเหมือนเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าไงวะ รู้ไหมลำบากขนาดไหนกว่าทางเงินมาขนาดนี้ได้
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรองอตังทั้งชีวิตกูไปเติมไอ้เกมโรบูทเหี้ยนั่นน่ะชิบหาย
แค่นี้ พ่อกูนี่ต้อง
เออเอ้า ไอ้เหี้ยพังเข้าของทำไมอ่ะ อ้าว
พ่ออยู่รถไหนพ่อเป็นไรอ่ะพ่อยิ้มอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พ่อนอนอยู่ห้องเดียวห้องเดิมเลยสัตว์
ดูเหมือนว่าคนพ่อ
โรงพยาบาลที่สีเขียว
เป็นโรคมะเร็งสมองนะครับและมีอาการมาสักพักแล้ว อาการน่าจะเกิดจากความเครียดสะสมนะครับผม
ต้องคนรวยนะ
เนี่ยจะโรงพยาบาลก็ได้เนี่ยโรงพยาบาล
ค่อนข้างจะแพงนะครับผม
ต้องปลอดโปร่งมันก็เล็กเกิน ไม่ใช่แบบโรงพยาบาลสนามซะหน่อย
ห้องพิเศษ
อะไรอ่ะโอ้ลายมือตีมาก
ลายมือ
ลายมือหมอ
เออลายมือหมอไง
นี่กูจำได้การหนึ่งสั่งเพิ่มเว้ย
100,000 200,000 210,000 บาท200,000แต่เขียนเลข
ไม่คำว่าทวนด้วย
แต่เขียนเลข7เอาไงดีวะชีวิตกู โอ้เดี๋ยว
ขายไนกี้ข้างหลังทิ้งดิ
เออขายไนกี้ข้างหลังทิ้ง
นี่เขารับสมัครงาน
เอ้ยเอ้ย
เกลียดมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเตะเอาเป็นกลุ่มซะ ไอ้โง่เนี่ย
ครับ
ผมว่า รีแอค นี้ต้องแบบตัดต่อเยอะเลย
เดี๋ยวกูนั่งจำให้เดี๋ยวกูนั่งจำคัดให้
ถ้าปล่อยไปเต็มๆนี่เดือดร้อนกันทั้งแผนก
เป็นไรไป เป็นไรไปแล้วก็ รีแอค ไง
ไม่เราอย่าไปพาดพิงคนที่ไม่เกี่ยวกับในคลิปเยอะ
เออว่ะจัน
นั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละ
เออ
เขาก็แบบ ช่วงนี้ผมอยากเจอคุณจริง
ช็อตนั้นก็ตัดออกไง อะไรอ่ะ
จ้าอย่างวะ
อ้าว
ที่นี่
โอ้ไอ้สมัย ไอ้เหี้ยนั่นอะไรอ่ะ
มันคือพ่อปะวะ
พ็อปไม่ใช่หมอไอ้เหี้ยมันคือหมอไอ้สัส อันนี้ใช้ไมค์โทรศัพท์แล้วเย้นี่คือพนักงานเหรอ บ้านกูเรียกพาร์ทไทม์นะ
เฮ้ยทำไมพวก
บ้านไม่แก้กิจกรรม
โอ้ยเหี้ยทำงานที่อะไรได้วันเดียวไม่โคตรหลายร้อยเลยอีสัตว์
เดี๋ยวก่อน
มึงแค่กวาดขยะ
อันนี้100 1 2 3 4 4ก็90 80 บาทก็130 กว่าบาทเองมันยังไม่ถึงขั้นแรงขั้นต่ำด้วย
ใช่หรอ ผมเห็นแบงค์ร้อยสองสามใบนะ
ก็มันนับก็แต่ไอเนี้ยมีแบงค์102 ใบไม่มีแบงค์50มีแบงค์20แต่อีกช็อตหนึ่งก็คือมึงเข้าใจไหมถ่ายคนละฉากกันถ่ายคนละซีนกันคนละเวลากันเพราะฉะนั้นตังค์ไม่เหมือนเดิม เฮ้ยแบงค์20น่าจะ150อ่ะ250อ่ะคุณตีไว้ อ้าวพ่อกูรอดแล้วอ้าว
พ่อ
ดูเหมือนว่าพ่อเธอจะอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
หมอมึงไม่ดูดีขึ้นเลยสักนิดพ่อมึงไม่มีอาการดีขึ้นเลยอ่ะดูสภาพพ่อมึงสิ
โอ้เข้าชาร์จแล้ว
พ่อมึง
พ่อมานั่งสมาธิอยู่
พ่อมึงกลายเป็นผักไปเลยไอ้เหี้ย
ถ้าพ่อเธอโชคดีก็จะหายดีได้นะครับหมอขอตัวก่อนนะครับ
หมอขอตัวแล้ว
พ่อครับอดทนไว้นะครับ ผมจะหาเงิน
พ่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อมีแต่ยิ้มเลยวะดูดิ
ไอ้เหี้ยซีซ่าวีคไอ้สัส
มารักษาพ่อให้ได้เลยครับ ผมสัญญา
อ้าวแล้วพ่อไม่พูดเลยเหรอเอาแล้วเอาไงดีขายรหัสเกมใช่ไหม960เฮ้ยมึงเปิดเผยสลิปนี่มึงโดนแจ้งจับเลยนะสวัสดีครับหมอ
คือมึง
เดี๋ยวคนป่วยเนี่ยกะเพราไข่ดาวเหรอ
ได้
อีกนิดเดียวเอง
มันควรจะแบบเป็นโจ๊กเป็นอะไรกันไหม
คือเดี๋ยวนะกูขัดใจมากเลย มึงกวาด มึงทำงานกวาดถนนได้วันละ250 บาทใช่ไหมแล้วค่าผ่าตัด200,000มึงกวาด3 ครั้งในคลิป มึงใกล้เสร็จแล้วไอ้เหี้ยมึงมันโคตรเก่งเลยว่ะ
ไม่แก่ขึ้นเลย
ทำไมก็พ่อมันจะหายแล้วไงทำงานเดือน2 เดือนก็หายแล้วเนี่ยกวาดขยะเนี่ย
200,000
แม่มันซื้อหวยมันเลยถูกหวยไง
ใช่ไหมล่ะ
อ้าวซุดลงเยอะอ้าวตายแล้วพ่อกู
เดี๋ยวนี้เลยครับ
อะไรนะครับคุณหมอ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยดูหน้าเธอเวิร์กหลังตรงไอ้ควาย
ขอเชิญออกไปด้านนอกก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเรียกกูมาทำไมถ้าให้กูออกไปข้างนอก
ผิดปกติตอน
เดี๋ยวนั่นไงมันตัดมาข้างนอกอย่างนี้เลยวะ
ฮะอะไรนะครับ
เออกูรู้แสงมันแยงตากูรู้
หมอครับหมอต้องช่วยพ่อผมได้นะครับ
ใช่
ไม่เป็นไรนะหมอจะทำสุดความสามารถ
ห้องปกครองมันเหรอห้องปกครองอ่ะ
ห้องงานปกครองงานปกครองโรงพยาบาลไง
ทำสุดความสามารถ
เฮ้ยนี่มันในสตูนี่หว่า
เอออันนี้ดี
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
ปากกาเมจิกเหรอ
จึ๊บจึ๊บอะไรอะปากกาโอ้ยกันไกรกันไกรตัดแกงไอ้สัตว์เอาหมอทำให้ดีที่สุดเป็นไงพ่อกูตายเลยไอ้เหี้ย
หมอจะรีบจัดให้ไวที่สุดนะครับ
จัดให้ไวที่สุด
จัดงานศพให้เหรอ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
พ่อตายแล้ว
เสี
เอาไอ้เหี้ยทำไมผมกูยาวไม่เท่ากันอ่ะ
อ้าว
ได้ไหมมันจะคัดดำปึ๊ดดำปึ๊ดทำไม
อะไรผีพ่อมา
อ้าวเหี้ยพ่อ
ไม่เป็นไรนะ คนดีๆแบบเขาไม่ควรเสียเร็วแบบนี้เลย
มึงเป็นใครเนี่ย
ใครอ่ะอ้าวตัวละคร
คุณเป็นใครเหรอครับ คุณรู้จักพ่อผมด้วย
อ้าวคนคนนี้นี่ที่ช่วยค่าผ่าตัด
เอาเดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
คนพูดเนี่ย
เอ้
ไม่ เดี๋ยวคนปกติจะบอกว่าอ้าวคนคนนี้นี่ หรอเขาต้องบอก อ้าวคุณคนที่ช่วยค่าผ่าตัดวันนั้นนี่ครับ เขาต้องพูดอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม
นี่เรื่องบทแม่งไม่ปกติ
นี่คุณต้องไปทำใหม่นะครับคลิป
สองรอบไหมครับ
คงไม่สนิทใช่ไหมล่ะ
สองประโยค
ใช่
คนที่จ่ายค่าผ่าตัดรอบแรกเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะเพราะพ่อของเธอเคยช่วยฉันไว้เมื่อสมัยก่อน
เฮ้ย
30 ปีก่อนเป็นไง
มันเอามาจากโฆษณาทูมูเปล่าวะ
ช่วงที่ฉัน
เดี๋ยวค่อยเปิด
ผมว่าใช่
ฉันค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเงิน บางวันฉันไม่ค่อยได้กินข้าว
นี่ใช่ไหมกู
ฉันหิวมากจนทนไม่ไหวฉันไม่ทาง
ได้ยิน
เลยเดิน
ที่เสียงสิวะ
ที่เหลือจากโรงอาหาร
โอ้ยเหี้ยพ่อ
และได้เจอพ่อของเธอ
คนละคนกันมันแค่ดำแล้วก็หน้าเหมือนอินเดียเหมือนกันไอ้เหี้ยโอ้ยเหยียดเหยียดผิวว่ะ คนดำ คนดำคนดำไม่ได้แปลว่ามันจะหน้าตาเหมือนกันนะเว้ย
คือว่า
ให้กูกินให้หมดก่อนได้ไหม
อันนี้กูยังไม่ได้แดกเลย
กูแดกไปคำเดียวแล้วกูลุกไปเอาน้ำเนี่ยแล้วมึงก็มาแดกข้าวกูเนี่ยไอ้เหี้ย มึง
ดูมาทำหน้าเลยเหี้ย
เอ้า ขอโทษแล้วกันไอ้เหี้ยก็กูหิวไอ้สัตว์
แล้วจะไปตามเป็นที่อะไรเงี้ยล็อกเล่นกันวะ
ได้ซื้อข้าว
ดูหน้า อันนี้ไม่อร่อยเหรอ
อันนี้ไม่อร่อยเอ้าไม่แดกก็บอกดิเหี้ย
สิ่งเล็กน้อย
กูก็อยากกินเปล่าวะ
สิ่งมีค่า
อ่ะ
เอาเดิมให้กิน
แม่อันนี้อันใหม่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทิ้งตอนไหนวะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เฮ้ยจับไม้จับมือจับไม้จับมือว่ะ
เจ๊
สนิท
สนิทกันจนเรียนจบ
สนิทกันจนเรียนแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมึงป้อนข้าวกันมึงเลยสนิทกันเลย แล้วพ่อมึง
ข่าวว่าพ่อเธอมีอาการ
ใครมึงรู้ข่าวจากไหนดีวะ
โคม่าอยู่โรงพยาบาล ฉันก็ได้มาหาพ่อเธอ
ถ้าผมไม่เอาเงินไปซื้อของร้านสลามแบบนั้น ผมคงมีเงินรักษา
มึงว่า Roblox จะเติมสักกี่บาทเองวะไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจ
นายทำดีที่สุดแล้วสำหรับลูกคนหนึ่ง นายควรจะเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป ฉันคิดว่าพ่อนายก็น่าจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน
เข้าใจไหมป้า
ฮะ
ผมให้เต็ม10ได้ให้เท่าไหร่ครับคุณเล้ง
สำหรับผมนะครับ
รวมๆเลย
ชั้นอะไรครับชั้นอะไร
ชั้นปวช.2
ปวช.2กำลังเจาะลึกเรื่องนี้เลยเอาไปศูนย์แล้วกันครับ
คุณอันนี้ผู้อาวุโสไว้ข้างหลังแล้วกัน ไอ้ปั๊บยังไง
มึงได้ดูทททเปล่าเราจะได้ดูทศไหม อาจารย์หนึ่งสอนดีจริงใช่ไหม เอาไป-1
ได้ดูแซลมอนไหม
ตอนนี้มันมีคะแนน-1แล้ว เอามึงอะแซลมอนอะไรวะ
แซลมอนเฮาส์
แซลมอนเฮาส์
อ่ะก่อนแซลมอนเฮาส์มึงให้คะแนนเท่าไหร่
ข้าวเต็ม10ครับ
<laughs> ไม่รู้เลยชอบใครโอเค เอามืออันนี้คนนอกแผนกมันอาจจะไม่รู้เรื่องวิดีโอ คนปกติในมุมคนปกติ คลิปนี้เป็นไง ให้คะแนนเท่าไหร่10เต็ม10
0ครับ
ตอนนี้มีคะแนน-1นะพวกมึง กูให้คู่โอเวอร์โซก่อน เดี๋ยวกูทีหลังกูโอเวอร์โซสุดไงอ่ะมึงว่าให้เท่าไหร่ไอ้อาม
กูก็ออกเสียงได้ไหม กูไม่อยากให้คะแนนด้วยซ้ำไอ้แค่
นี่ไง กู
ให้คะแนนคุณนายอติรุธหนะครับ
ไม่คือพูดว่าศูนย์นี่คือยังให้เกียรตินะถ้าเป็น Hell Kitchen นี่คือเขาจะพูดว่าไม่มีคะแนนจะให้นะครับ
นี่
กูไม่มีคะแนนจะให้เหมือนกันนะเนี่ย
กูอยากจะบอกว่า0ทำไมถึงให้0ครับคุณเล้ง
มันยังขาดความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะครับอันนี้เข้าใจว่าอาจจะเป็นจากประสบการณ์แต่ผมว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเราดูอะไรพวกนี้เยอะนะครับดูหนังเยอะเรามันจะต้องซึมซับได้อยู่แล้วมันจะกลายเป็น common sense ในที่สุดว่าประโยคคำพูดแบบนี้มันดูธรรมชาติไหมคนปกติจะพูดแบบนี้กันหรือเปล่าอย่างที่ผมยกตัวอย่างไป2ประโยคนั้นนะครับมันโคตรแปลกนะครับมันไม่มีใครพูดกันแบบนี้นะครับมันพูดตรงๆ
เรื่องบทพูดใช่ไหมครับ
ใช่บทพูดนี่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นผมว่า เรื่องของการจับแสงการอะไรอย่างนี้ยังไม่ดีอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่า อาจจะเพิ่งทำผมไม่รู้ว่านี่เป็นคลิปที่เท่าไหร่ที่ได้ทำแบบเต็มๆนะที่ไม่ใช่คลิปแบบที่เขาแบบมีสำเร็จรูปมาให้ลองตัดนะเนาะ
First time
นะครับก็ ถือว่า มีเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วกันต้องดูงานถัดไป ว่ามีความพยายามแค่ไหนจะพัฒนาได้หรือเปล่า นะครับ
ก็จบไปแล้วกับเนื้อหาทั้งหมดนะไอ้พวกนี้มันต้องอยากพูดมาอยากพูดเลยน้องข้าวเจ้าสวยมากน้องข้าวเจ้าสวยมากน้องข้าวเจ้าสวยมาก น้องข้าวเจ้าใส่ชุด
เดอะสเน็คเต็ม10ครับ